มีคนดูชาลีเยอะเลยอ่ะ โอ้ยขนร่วงเหรอคะ ขนลู่ไปหมดเลยอ่ะ อะไรมันเป็นเชื้อลงเชื้อราอะไรนี่แหละ ชาลี ชาลีขายน้ำเหรอคะลูก หา ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมีย ชาลีทำไมเป็นตัวเมียคะเป็นชาลีไม่ใช่เหรอ ชาลีขนทำไมเป็นอย่างเงี้ยฮะทำไมขนลู่ๆอย่างเงี้ยลูก โคตรแฟน ชาลี ชาลีกินน้ำโค้กไหม กินโค้กไหมโค้กกินโค้กไหมลูก ชาลีอยู่ตรงไหนนะ บ้านชาลีตรงไหนนะ อยู่บ้านเบญจทรัพย์รังสิตคลอง6ใกล้ซอย12มาซื้อน้ำร้านผมได้นะครับ มาซื้อน้ำร้านผมได้นะคะผม ชาลีเองครับผม ชาลีเป็นผู้หญิงนะคะ ขนทำไมเป็นอยู่ๆย่อยๆลูกเหมือนขนร่วงไงนะขนร่วงไปหมดศีรษะแล้วเนี่ย ดูในขนเกรียน ขนเกรียนนะคะ <laughs> ค่ะ โอ้ย ชาลี ไม่เป็นไรนะ สวัสดีค่ะ แลบลิ้นด้วยเหรออันหยา